ヘビーローテーション。
สอง หนึ่ง นายท่านมีน็อตครับ นายท่านครับ วันนี้กินข้าวมาหรือยัง <laughs> กินข้าวมาหรือยังครับนายท่าน ให้น้องเมย์ทำอะไรให้กินไหม อยากกินอะไรหรือเปล่า อยากกินอะไรไหมคะ <laughs> นี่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 วันนี้น้องเมย์ทำกับข้าวไว้ให้ด้วยแหละ รู้เปล่าว่าน้องเมย์ทำอะไร เฉลย น้องเมย์ไปซื้อกับข้าวมาค่ะ <laughs> เมนูวันนี้นะคะก็คือ
ยัง
ก๋วยเตี๋ยวไก่ นี่
น้องนอนไม่เบา
น้องเมย์นั่งลง นายท่านทำเอง <laughs> ใช่เหรอ
ๆเบาตัว กี่ทุ่มแล้ว
นายท่านทำไมใจร้ายกับน้องเมย์จัง
โอ้ยติดคือ
<laughs> ต่อไปครั้งที่สิบสามครับ พี่ฟอนหมุนด้วยเหรอ พี่ฟอนหมุนเหรอ <laughs> โอเคหมุนหนึ่งครั้งใช่ไหม โอเคได้ โอเคงับครับ แล้ววันนี้พี่เมย์จะหมุนไหมหรือเก็บไว้หมุนวันอื่นหรือยังไง อ้อน ชุดวงไอจีวอน หุ้ย ในที่สุดก็มีคนรู้ ในที่สุดก็มีคนรู้ เข้าไปดูหน้าโปรไฟล์มาใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ ใช่ ถ้าถ้าเดาถูกว่าเพลงไหนนี่คือเก่งมาก จริงๆนะแบบเก่งมาก เก่งมากจริงๆ เพราะนี่ยังหาเพลงไม่ได้เลย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่หาได้แล้ว ง่วงอ่ะ มีใครทำอะไรให้ตื่นไหม
อาบน้ำ
อาบน้ำ <laughs> เมลต้องไปอาบน้ำ <laughs>
เบลนี่ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย อ้อน มาครับครั้งที่สิบสามของพี่มีน้อยเป็นอ้อนนะ พร้อมนะ สาม สอง หนึ่ง พี่วินน้อยครับ พี่วินน้อย พี่วินน้อยวันนี้เขาอ่ะ เขาไปกินข้าวมาใช่ไหม แล้วเขาแบบ เขายังไม่อิ่มเลยอ่ะ พาออร์แกนไปกินของหวานหน่อย ได้ไหมครับ ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ไปกินของหวานกันนะ นะคะ <laughs> ไหนไหนไหนมีใครพิมพ์ว่าอะไรบ้างเนี่ย หมุนสิจะได้หายง่วง ใช่ มิวต้องหมุนนั่นแหละ สอง หลับในห้องหนึ่ง เขิน จริงๆมันจะคล้ายๆอ้อนนะ แต่ว่ามันแค่แบบมีความแบบ เหนียวเหนียวหน่อยนึง ใช่ สาม สอง หนึ่ง พี่วินน็อตครับ นี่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  พี่วินน็อตเป็นทาสแมวหรือเปล่า ถ้าเป็นทาสแมวใช่ไหม ก็ต้องเป็น พี่วินน็อตก็ต้องเป็นทาสของเขาใช่ไหม เพราะฉะนั้นต้องมาเป็นทาสของเขานะเงี้ยว เงี้ยว ถ้าเป็นทาสเขาแล้วก็อย่าหนีเขาไปไหนนะ เข้าใจไหมเจ้าทาส ต้องเชื่อฟังเจ้านายอย่างเขานะเงี้ยว เงี้ยว <laughs> วันนี้มีหูแมวนะคะ เดี๋ยวพี่กลับบ้านก่อนนะคะครับเดินทางดีๆนะคะ พี่โอ๊ตค่ะสู้ๆนะ เจอกันค่ะ จริงๆ พี่โอ๊ตสามารถเปิดไลฟ์หนูไปดูด้วยก็ได้นะ แบบขับรถกลับบ้านแล้วก็เปิดไลฟ์ทิ้งไว้อะไรเงี้ย ได้จ้องตาห้าวิครับ พร้อมไหมพร้อมไหม สติหลุดจริง ผมนั่งเล่นกีตาร์สายยังบาดนิ้วเลย ฮะ damage รุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอทุกคน ทุกคนอยู่กับเขาก่อนนะ อย่าเพิ่งตายนะทุกคน <laughs> ทุกคนต้องอยู่กับเขาก่อนนะ โอเคไหมโอเคไหม อยู่กับเขานะ ต้องพยายามอยู่ให้นิ่งๆ หลายๆคนจะได้แคป <laughs> โอเค อยู่นิ่งๆ
เอ้า
เราจะเริ่มนิ่งๆแล้วนะฮะ แล้วพอทุกคนแคปรูปได้แต่รูปหลุดเลย งงมาก โอเค เมื่อกี้ได้เลยนะ
ที่เขาตีดาร์กอยู่เหรอบอดไปตีอืมแล้วพี่ไปตีป้อม
มันแตก
ดาร์กก็มันจะตายเลือดเหลือหมื่นสาม
เคยเห็นคนเสียอาการจนตีน้ำสลัดไม่ได้เปล่า เอ้า ทุกคนใจเย็นๆ เมื่อกี้เขาได้อะไรนะ อ๋อ ต้องตาห้าวิ มา พี่น็อตพร้อมยัง พร้อมนะ พร้อมนะ สาม สอง หนึ่ง
มันได้นะครับคุณผู้ชม
โอ้ย เผลอหลับตา <laughs> ได้อยู่แหละ อันนี้ได้ อันนี้ได้ เราเผลอหลับตาได้เพราะเราวิงคือ <laughs> หลุดไปยี่สิบกว่ารูป รูปดีมาไม่ถึงสิบ จริงทุกคนถ้าใครแคปรูปดีนี่คือเก่งมาก พอเราอยู่ไม่นิ่งไหมฮะ
ไปทำให้อัดจอแล้วไปอะไรเนาะ
ใช่แนะนำให้อัดจอนะฮะ <laughs> พี่เซอ่ะต่อไปครับครั้งที่เก้าของพี่วินนอตไปลุย
อืมไม่จำอะ
ค่อยดูเอาว่ามีไหม มีอะอย่างว่า อ้อน เอารูปดีเก็บไว้ลงแต่รูปหลุดได้ไหม คือ ก็รู้นะว่าเอ็นดูแต่แบบ จะไม่ลงรูปดีให้เขาจริงๆหน่อยเหรอ <laughs> เขาคิดดี ไม่เอาอย่าแกล้งกันอย่างนี้ไม่เอาค่ะไม่เอา เอาได้ไหมพวกเออเออเออขอโทษครับ <laughs> จุดประกายสุดๆแต่ละคนเนี่ยนะถึงวันเกิดออแกงเอารูปหลุดมาแข่งกันไหมบ้านอมยิ้ม
อ๋อใช่ไหมเนี่ย
ตาย เสียใจว่ะ <laughs> เราเล่นนะเราเล่นเล่นเล่นโอเคเดี๋ยวออนพี่วีนอตก่อนนะคะไปนะคะพร้อมนะสาม สองหนึ่ง พี่วีนอตครั
โอ้ยคิวก็มาจ้า
บ นี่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 ของหวานที่เขาพูดถึงตะเกียเขานึกออกนะว่าเขาอยากจะกินอะไรเขาอยากกินไอติม
เตะดิ
พาเขาไปกินไอติมหน่อย นะคะ เขาอยากกินไอติมมากๆเลยโดยเฉพาะรสวานิลลา ไม่ได้กินนานแล้วอ่ะช่วงนี้กินแต่ชานมไข่มุกอ่ะ อืมพาไปกินหน่อยนะคะ นั่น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  <laughs> เขินอะ นี่ทุกคนกดโหวตหรือยังกดโหวตให้เขาหรือยังกดโหวตให้เขาหรือยังโหวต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 ยังนะโหวตหรือยังนะ <laughs> เจฟฟี่สวัสดีครับ
คนเหนื่อย
ไอเราก็ว่าทำไมเสื้อมันดึงขึ้น อะไรคือทำเองเขินเองจริงเป็นเรื่องปกติสวัสดีคุณเบอรี่ด้วยนะครับสวัสดีครับผม
อันนี้หมด
เอ่อเพลงอะไรดี
เตะ เตะไปครับ
เรา
โอ้ยเตะผิดด้านขอโทษ
ไม่ตัด ลงสด แรงมากดูยาวๆไปอะไรอย่างงี้ปะก็เก๋ดีนะแล้วพี่จะไม่ตัด
เตะ เออ
intro ตัวเองเลยเหรอถามจริงพี่ไม่ได้มันไม่ได้
ไม่ไป ไม่ไป
นะเพลงอะไรที่เราเคยเต้น นึกกัน อ๋อ
ลูก
เออไหมฮะ ยังไม่ดู เอ็ม วี เพลงนี้เลย
ชีพ
วุ อะไรนี่คือส่วนของเหลือเหรอ ต้องถามว่าเหลือเพลงอะไรดีกว่า ทุกวันนี้ก็คือแบบเปิดวนๆนะนะ จริงๆ
โอ้ยใครมันไม่เฝ้าประตูอ่ะ โอ้โหแต่เข้าประตูตัวเองด้วยนะงู
โอเคได้ละ
โอเคนัมเบอร์วันเตะ
พร้อมนะฮะ เสียงดังมากเลยเปีย
โอ้ยบล็อก เตะออกไป
ในแบบของเธอแค่เจอฉันก็เพ้อสั่น
มันจะมาเหรอ
ใช่ไม่ได้เดี๋ยวต้องถอยนิดนึง
เวลาแบบเตะ เตะไปนู่นสิแล้วจะวิ่งมาจะทำมะเขือพวงเลยนะ
ประมาณนี้ละกัน ช่วงนี้ติดเพลง รัส สองสี่เจ็ดสุดๆ จริงๆ ถ้าเป็น รัส เหรอ เพลงหนูไม่ค่อยคุ้นแต่อ๋อมันคนละวงกัน
เออ
โอ้ยจำผิด
สวย
โอ้ตาย
สมัคร
โอ้ยกิ้มจะหมุนเพิ่มเหรอคะลูก จะหมุนเพิ่มเหรอหึ หมุนเท่าไหร่หมุนเท่าไหร่
ก็มีหน้าสามศูนย์นะนะ
อ่ะ กิม กิมหมุนเติมเท่าไหร่ครับเนี่ยหมุนเติมมาเท่าไหร่หึหมุนจะหมุนกี่หมุนฮะ จะหมุนกี่หมุน ของพี่วีนอตปะครั้งที่เจ็ด ใครต่อนะ
เสียงดัง
ตั้งแต่ห้าวิไปครับ
อะไรอะ
มา
โอ้ย
ติดเพลง My Own Fairy Tale ของ Love Live ฮะ ไม่รู้จัก เติมไปนิดเดียวเอง แต่วันนี้หนูเติมหลายบาทเลยลูก หนูหมุนหลายรอบเลยนะ โอเค มาครับ ต้องตาห้าวินะ ครั้งที่ เจ็ด ใช่ ครั้งที่เจ็ด มาครับ สาม สอง หนึ่ง ว้าเผื่อหลับตาอีกแล้ว ของพี่ล่ะ ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวของพี่มีน้องเสร็จแล้วก็ของพี่ฟอส แล้วก็ของใครนะ อีกคนนึง พี่โฟกปะ <laughs> พี่สองคนนะจำได้
จีบ
จำได้ สต็อปเพลงครับ โอเคมา เราจะร้องเพลงจีบละพร้อมนะ อืม เดี๋ยวนะ เพลงอะไรดี ครับมาแล้ว พร้อมนะสาม สองหนึ่ง ไม่รู้ต้องโตท่ามกลางหมู่ดอกไม้มากมายขนาดไหนเธอจึงได้ครอบครองรอยยิ้มที่สวยงามขนาดนี้ ทำให้รักใครไม่ได้อีกเลยวินาทีที่เธอเจอกับฉันมันทำทำให้ความเดียวดายสลายเพราะได้เจออะไรที่คู่ควรฉันขอบคุณและให้คำสัญญาว่าจะรักษาไว้ฉันไม่ต้องการใครอีกดวงดาวทั้งฟ้าต้องเสียใจเลยไม่มีสิ่งไหนสวยงามต่อไปว่าที่โลกนี้มีคนอย่างเธอ และฉันคือคนโชคดีเมื่ออ่านความหมายทุกคำกวีไม่มีบทไหนงดงามอีกแล้วว่าที่โลกนี้มีคนอย่างเธอฉันมอบให้ฉันเป็นคนสุดท้าย ได้ไหม เธอคือชีวิตและลมหายใจ เออโทรศัพท์ตก มือเริ่มอ่อนแรง <laughs> ใจเย็นๆนะ <laughs> ต่อไปครั้งที่ห้าค่ะไปครับ คิดว่าจะทันไหมภายในสิบนาทีกับอีกประมาณแปดหมุน ต้องแบบหมุนละนาทีแล้วแหละทั้งนั้นอะ เหลือเท่าไหร่เหลือห้า หรือว่าจะยกไหมฮะยกไหมหรือยังไง ยกไหม เหลือห้า เหลืออีกห้าหมุน จะเก็บไว้ไหมหรือยังไง ลืมเปิดเพลงนี่หว่า งั้นยกห้าไปทำ เอฟ เอส แฟรนไชส์ใช่ไหมที่มันเขียนเป็นป้ายแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้ใช่ปะโอเคได้เดี๋ยวจดไว้กัน ดินสอฉันอยู่ไหน เดี๋ยวคนอื่นไม่ทันโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวจดไว้ก่อนว่า อ่าพี่วินอต ทุกวันนี้คือน้องมีนี่นะมีจดนะ น่ารักใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวถ่ายให้นะเดี๋ยวลงไลฟ์เสร็จแล้วถ่ายให้นะครับ ไปไปไปต่อไปของพี่ฟอสใช่ไหมแล้วก็ของพี่โฟกแล้วก็ของเจ้ากิมคนละสามครั้งโอเคเอ้ยคนละครั้งรวมกันเป็นสาม คนละครั้ง รวมกันเป็นสามครั้งเออ ไหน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  พี่ฟอสอยู่ไหมคะพี่ฟอสอยู่ไหมพี่ฟอสอยู่ไหม หนึ่ง ผมไม่อยู่ไม่อยู่ เดี๋ยวพี่เมธ ไม่อยู่แล้วพี่จะพิมพ์ยังไง เต้น พอ live house เสร็จแกต้องเคลียร์เพลง ไม่ได้วันนี้ เต้นเหรอ เต้นก็คงต้องเป็น TikTok แหละ นึกก่อนเพลงอะไรนะ สามสี่สามห้าแล้ว อีกรอบหนึ่งแล้วกัน สามสี่สามห้าแล้วกัน นึกเพลงไม่ออก อุ้ย ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนที่ส่งให้นะคะ สิ ไอเต้นทำหกแล้วกัน You drink it just like ไปครับ พี่โฟกอยู่ไหม พี่โฟกอยู่ไหม